สปริงเกอร์ใบบัวสวนสนาม สามร้อยหกสิบ องศา เกลียวใน สี่ หุนและ หก หุน ตัวช่วยรดน้ำทั่วแปลงสำหรับชาวเกษตรชาวสวน ช่วยลดปัญหารดน้ำไม่ทั่วแปลง บางจุดแห้ง บางจุดเปียกเกิน และยังหมดปัญหาสปริงเกอร์อุดตันจากแมลงลงไปกินน้ำด้วย มีลักษณะการกระจายน้ำออกเป็นละอองละเอียด ให้น้ำ สามร้อยหกสิบ องศา เหมาะกับพืชผักใบอ่อน ต้นกล้า แปลงผัก หรือสวนไม้ประดับ เพราะให้น้ำกระจายเป็นละอองละเอียดคล้ายหมอก รดน้ำได้ทั่วถึงแบบนุ่มนวลไม่ว่าจะแบบคว่ำหรือแบบหงายก็สามารถเลือกปรับใช้ได้ตามต้องการ การติดตั้งก็ง่ายมาก สปริงเกอร์ใบบัวสวนสนาม สามร้อยหกสิบ องศา มีเกลียวใน สี่ หุนและ หก หุนในตัว สามารถนำไปใช้กับท่อเกลียวนอกได้ทั้ง สี่ หุนและ หก หุน อย่าลืมพันเทปพันเกลียวกันน้ำรั่วซึมด้วยนะครับมีให้เลือก สอง แบบ สปริงเกอร์ใบบัวสวนสนามแบบหงายสีเขียว รหัส สามศูนย์ห้า อาร์ ที จี ให้น้ำแบบหงาย กระจายวงกว้าง ลักษณะน้ำกระจายเป็นละอองละเอียด สามร้อยหกสิบ องศา ปกคลุมทุกตารางเมตร รัศมีการให้น้ำ สองจุดหกหก ถึง ห้าจุดห้าเก้า เมตร แรงดัน ศูนย์จุดห้า ถึง สาม บาร์ ปริมาณน้ำ สี่ร้อยห้าสิบสี่จุดแปดศูนย์ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดแปดศูนย์ ลิตรต่อชั่วโมง สปริงเกอร์ใบบัวสวนสนามแบบคว่ำสีส้ม รหัส สามศูนย์ห้า อาร์ ที โอ หัวปะทะจะแตกต่างจากสีเขียว เพราะมีเส้นปะทะน้ำ เวลาให้น้ำจะกระจายแบบคว่ำลง กระจายวงกว้าง สามร้อยหกสิบ องศาเช่นเดียวกัน รัศมีการให้น้ำ สองจุดเจ็ดหก ถึง หกจุดหนึ่งสี่ เมตร แรงดัน ศูนย์จุดห้า ถึง สาม บาร์ ปริมาณน้ำ สี่ร้อยสามสิบแปด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสองศูนย์ ลิตรต่อชั่วโมง เวลาที่เปิดน้ำ หัวปะทะจะดันขึ้น เวลาปิดน้ำ หัวปะทะจะปิดลง สามารถแก้ปัญหาแมลงลงไปกินน้ำ ซึ่งเป็นสาเหตุของสปริงเกอร์อุดตันได้อีกด้วย เราลองติดตั้งสปริงเกอร์สูงขึ้นจากพื้น หนึ่ง เมตร และระยะห่างระหว่างเสา หนึ่งจุดห้า เมตร ในพื้นที่ สี่คูณสี่ เมตร จะเห็นได้ว่ากระจายน้ำได้ทั่วถึง จากสปริงเกอร์จุดหนึ่งไปยังโคนเสาอีกจุดหนึ่ง ครอบคลุมทุกพื้นที่เลย